ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี พ่อสมานพารวยก่อนรับชมฝากกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนให้พ่อสมานพารวยนะครับเนาะ งวดนี้พ่อสมานพารวยก็สิมานำแนวทางงวดหันกะคือสิได้ปังๆนะครับเนาะงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมหันพ่อสมานก็ได้ปล่อย เลขไปตัวนี้เนาะครับชุดนี้เนาะพ่อสมานปล่อยไป พ่อสมานก็ปล่อยไป ห้าเจ็ดสามนะครับเนาะงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมมังหันประมาณปล่อยไปก็คือจะได้ปังๆกันครับงวดที่ยี่สิบ งวดนี้กับพ่อหมานก็สิปล่อยไปงวดที่ยี่สิบเอ็ด งวดวันที่ยี่สิบเอ็ดเพราะ งวดที่ยี่สิบเอ็ดวันที่หนึ่งสิงหาคมเนาะครับเนาะพ่อสมานพารวยก็สิมีแนวทางให้ ท่านเข้ามาเบิ่งมาชมและกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้พ่อหมานแน่เนาะครับเนาะพ่อหมานก็สิมาให้ งวดนี้กับพ่อหมานก็ได้เขียนไว้เมื่อคืนก็มาเอามาอธิษฐานไว้ว่าขั้นสิออกอีกคืองวดนี่ก็ขอให้พ่อหมานฝันดีฝันดีเมื่อคืนพ่อหมานก็ได้ก็ได้ฝันดีเนาะครับเนาะมื้อนี้ก็สิมาบอกแนวทาง ให้ เอฟ ซี ยังพ่อสมานพารวยผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปนี้แล้วก็ก็ อย่าลืมติดตามคลิปหน้านะครับพ่อสมานพารวยเนาะครับเนาะพ่อสมานพารวยก็ ขอให้ เอฟ ซี พ่อสมานให้มีโชคมีลาภอีกงวดสิมาวันที่หนึ่งนี้ขอ บารมีคุณพระคุณเจ้าให้รักสมรักษาแล้วก็พ่อสมานก็สิ มีแนวทางให้งวดนี้ โปรดพ่อสมานก็สิมีให้อยู่ ชุดเดียวนะครับเนาะคืองวดมาหันละให้ เอฟ ซี เอาเข้าไป เบิ่งไปชมไปหาซื้อลอตเตอรี่เนาะครับเนาะงวดวันที่หนึ่งนี่พ่อสมานก็ให้เป็นแนวทาง เบิ่งกับการรับชมเบิ่งพ่อสมานใช้วิจารณญาณให้รับชมเนาะครับเนาะพ่อสมานก็เป็นแนวทางเป็นแนวทางให้วันที่หนึ่งนี่เนาะครับเนาะพ่อสมานก็สิให้ปล่อยไปวันที่หนึ่งนี่ สูตรพ่อสมานเลขเด็ดพ่อสมานนะครับเนาะสามตัวพ่อสมานก็จะให้ หนึ่งหกเก้านะครับเนาะหนึ่งหกเก้าสองตัวก็สี่สี่ สี่ศูนย์ สี่ศูนย์สี่เก้า แล้วก็เก้าสองแล้วก็หนึ่งเก้า แล้วก็หกหนึ่งแล้วก็เก้าหกนะครับเนาะเลขพ่อสมานกับปล่อยไปงวดวันที่หนึ่งนี่ก็ เข้ามาเบิ่งมาชมนะครับเนาะ นี่นะครับเนาะ เอฟ ซี เห็นบ่ครับ เอฟ ซี พ่อสมานนี่ครับพ่อสมานกับว่า อยู่บ้านก็อยู่บ้านพ่อสมานนี่นะครับพ่อสมาน เอฟ ซี ก็จะเห็นเนาะครับเนาะงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมนี้ อย่าลืมติดตามคลิปพ่อสมานใหม่นะครับเนาะพ่อสมานก็ไปหาแนวทางให้ เอฟ ซี พ่อสมานงวดวันที่หนึ่งอีกอย่าลืมติดตามติดชมพ่อสมานท้ายสุดนี่พ่อสมานก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี พ่อสมาน จงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับเนาะคุณพาคุณเจ้ารักสมรักษา คลิปนี้พ่อสมานกสีให้แนวทางไป กาคลิปหน้าจะเริ่มติดตามกดกระดิ่งกด ติดตามไว้สถานนะครับเนาะคลิปต่อไปพ่อสมานก็จะไปนำแนวทางให้อีกครับ คลิปหน้าพ่อก็พ่อสมานใหม่นะครับคลิปนี้ก็พ่อสมานก็ขอวัดดีครับบ๊ายบาย